สวัสดีครับวันนี้พวกเรากลุ่มแปดนะครับจะมาแนะนำการกินอาหารในชีวิตประจำวันของเราครับเป็นการแนะนำเมนูของแต่แต่ละอย่างครับว่ามีคุณประโยชน์ยังไงบ้าง อ่าครับ ก็เมนูข้าวคอหมูย่างอะครับจะเป็นเมนูที่มีแคลอรี่ประมาณสองร้อยห้าสิบแคลอรี่ เมนูยำรวมมิตรมีแคลอรี่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแคลอรี่แล้วก็เมนูหมูผัดน้ำมันหอยไข่ดาวแคลอรี่ประมาณสามร้อยห้าสิบแคลอรี่ แต่ทีเนี้ย <coughs> สามเมนูอ่ะจะเห็นว่าเมนูเนี้ยแคลอรี่เยอะที่สุด อ่าเมนูหมูหมูผัดน้ำมันหอยไข่ดาวแคลอรี่เยอะที่สุดที่น้อยที่สุดจะเป็นยำรวมมิตร แต่ ไอหมูผัดน้ำมันหอยอ่ะมีคุณประโยชน์สูงสูงที่สุดเพราะว่าในเนี้ยมี อาหารที่ครบหมู่มากกว่ามีทั้งผักทั้งหมูมีทั้งไข่ดาวแล้วก็มีข้าวด้วย แต่มาดูคอหมูย่างนะครับคือมันมีแค่โปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตอะ เออ มันไม่มีผักไม่มีอะไรเลย มันก็เลยจะแบบว่าไม่ครบหมู่ซึ่งเรากินไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมาย อ่ะพอมาดูอันนี้นะครับดูคลีนที่สุดแล้วก็ดูไม่อ้วนที่สุดอะครับ แต่ที่มันขาดไปสองอย่างก็คือขาดคาร์โบไฮเดรตขาดข้าวไปแล้วก็ขาดไขมันก็คือถ้าเกิดเราขาดข้าวก็เหมือนขาดพลังงานนะครับเราจะแบบทั้งวันจะจะไม่มีแรงอะไรเลยถ้าเกิดเรากินแต่พวกยำพวกที่มันไม่มีแป้งอะแต่บางคนคิดว่ากินแป้งแล้วมันจะอ้วนนะครับแต่ว่าถ้าเรากินในปริมาณที่พอดีอ่ะมันจะไม่อ้วน มันจะเป็นผลดีต่อร่างกายด้วย <coughs> ซึ่งถ้าเกิดว่าจะเลือกกินจริงๆอะครับ แนะนำว่าจะเป็นเมนูนี้ดีกว่า เออหมูผัด น้ำมันหอยไข่ดาวเพราะว่า มีประโยชน์ครบที่สุดครบห้าหมู่มากที่สุดอะครับ โอเคครับก็ วันนี้กลุ่มแปด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เป็นหวังว่าเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆครูอาจารย์ได้เลือกกินข้าว อย่าง มีประโยชน์สูงสุดนะครับขอบคุณครับ